อย่างเดือด เอออัพอีกแล้วเหรอ
ใจเก้าศูนย์หนึ่งนะเนี่ยตอนเก้าศูนย์หนึ่ง
มันมันยังมันยังแรงไม่พอใช่ไหม ฮะ
ยังไม่ซิ่ง
อ๋อมันยังไม่ซิ่ง <laughs> ยังไม่ซิ่ง อยู่กับ เอ็มจูนเนอร์ ว้า พี่ remap แถวไหนบ้างเนี่ย
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกเหรอ
ครับผม
ให้แต่สกิดมาใช่ไหม
ให้แต่สกิดมาครับ
มีสาขาแถวนี้ไหมเนี่ย
เอ่อมาเตี้ยกันยางได้ครับถ้าบุคคลไทยนะครับ
ใช่ไหม
ถ้าเป็นบ้านกวดก็ไปหาช่างคิดได้ครับ
อ๋อบ้านกวดช่างคิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ นี่พี่คิดที่ผมถ่ายตะกี้เลย หาพี่คิดได้เลย remap รถอะไรบ้างพี่
ทำทุกรถครับขอแค่มีล้อครับ
เอา เครื่องบินได้ไหม
ได้ครับ
โอ้เครื่องบินก็ได้
พูดไปงั้นก็ดราม่าอีก
เออ
มาได้เลย
ใช้เวลานานไหมพี่ remap
ก็จูนรถก็ถ้าเป็นเขียนไฟล์สดๆก็จะอยู่หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับ
อ๋อ
แต่สำหรับท่านใดก็อยากมาไวไปไวก็ สามสิบนาทีเสร็จครับ
อ๋อ
มีครับ
เหรอ
ถ้ารถเดิมๆก็ไม่นานแป๊บเดียว
แล้วอย่างรถพี่คิดนี้ เอา up step นี้ใช้เวลานานไหม
ก็อันนี้เขียนไฟล์ไว้แล้วครับเมื่อกี้ครับ
อ๋อที่เข้าไปเมื่อกี้พี่เขียนสดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขียนสดๆครับ
อ๋อสดคันต่อคันไม่มีโยนไฟล์เนาะ
ใช่ครับคันต่อคันเลยครับ
หกล้อสิบล้อ
หกล้อสิบล้อรับหมดครับ
ได้หมด
คันต่อคันหรืออยากคืนไฟล์เดิมลดควันดำเพิ่มความดันมาได้ครับ
อ๋อ เออดีเลยเนาะพี่เนาะ ถ้าโยนไฟล์นี่มันไม่ชัวร์เนาะ
ใช่โยนไฟล์มันก็จบครับอยู่ที่คนอยู่หน้างานครับ
ใช่ไหม อ๋อ
อยู่ที่ช่างหน้างานว่าเขาไล่รถเป็นหรือเปล่า
ใช่ไหม
ครับแต่ถ้าไล่รถไม่เป็นก็ เขียนยังไงก็ไม่จบครับถ้าไล่รถไม่เป็นครับผม
ถ้าเรานี่เขียนไฟล์เองเราไล่ได้อะไรได้
ครับไล่ไล่ตามของรถที่ลูกค้ามีมาครับนั่นแหละครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นรถ สองพันห้าร้อย ไล่ข้างครับ ครับมีเทอร์โบปั๊มหัวฉีดระบบน้ำมันครับแล้วก็คลัตช์ชุดหนึ่งครับ
โอเคแล้วติดต่อพี่ได้ที่ไหนเนี่ย
ติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดเจ็ด ครับ แปดหกแปด หนึ่งเจ็ดสามสี่ ครับหรือ M Remap บุรีรัมย์ครับ
ถ้าอยากแรงก็สกิดมานะพี่นะ
สกิดมาได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วขอไปลองด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ครับได้
โอเคพี่เดี๋ยวต้องไปลองกับพี่เอ็มหน่อย ว่าจะแรงขนาดไหน ดูโบเลย โบอย่างใหญ่ครับ คน เดี๋ยวให้แก remap ก่อน ตอนนี้กำลัง up step มันยังแรงไม่พอ
เอาไปใส่ไฮรีโมมา
ยังแรงไม่พอครับ ต้องจัดต่อ ว่าเสียงโคตรโหด โหดชิบหายเลย อันนี้เสร็จแล้วป่ะพี่
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยป่ะ
เดี๋ยวไป test ครับ
พร้อมพร้อมเทยัง ไปเดี๋ยวไปด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะนั่งหลังดีกว่า โอ้ โหดชิบหาย ว้าย อันนี้สเต็ปไหนพี่
อันนี้ขี่เล่นครับ
อ๋อขี่เล่นวะ <laughs> อยากเดือดอยากเดือด โอ้ ว้าก็โหดอ่ะ อันนี้ขี่เล่นใช่ไหมนี่
ขี่เล่นขี่เล่น
โอ้
ระบบน้ำมันไม่พอ
ใช่ไหม อู้ อย่างเดือด วิ่งจนเข็มไม้ขาดแล้ว <laughs> ใจไม่อยู่กับที่แล้วเนี่ย เอาถ้าสเต็ปนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ก็อยู่สี่พันห้าครับ
สี่พันห้า
เต็มจริง
อ๋อสเต็ปซิ่ง
กับรถขับเล่นก็สามพันห้าครับ
อ๋อ นี่รถซิ่งมันต้องแบบนี้นะพี่เนาะ
ใช่
โอ้โห โอ้ของแท้เลยครับพี่น้อง ถ้าสนใจอยาก remap กับแกก็ติดต่อพี่เอ็มเลย ผมทิ้งเบอร์โทรให้แล้ว แกบอกเบอร์โทรแล้วก็ติดต่อทางเฟซได้เลยครับ ส่วนบ้านกวดบุรีรัมย์นี่จัดหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับ นี่คันมันยังลื่นๆอยู่ครับ
อ๋ออันนี้ยังคัดลื่นอยู่เหรอ
ใช่ครับ
มันต้องใส่ทองแดงป่ะ
อันนี้มันก็ทองแดงครับแต่ว่ามันพอลดแรงม้ามันเยอะขึ้นมันก็หมด
ใช่ไหม แล้วคันนี้อยู่กี่กี่ม้าพี่คันเนี้ย
ประมาณสามร้อยกว่าๆครับ
สามร้อยกว่าๆเลยเหรอ มาฐาน สองร้อยกว่าสามร้อยใช่ไหม หรือสองร้อย
สามร้อยกว่าครับ
สามร้อยกว่า
ขับเล่นได้ทุกวันครับ
ไม่ไม่พังใช่ไหมไม่พังหรอก
ไม่พัง น้ำมันก็พอหรอกน้ำมันก็พอ ผมน้ำมันมันก็พอ น้ำมันข้าวประมาณ
อันนี้น้ำมันไม่พอ
โอ้ยกองใส่ลายใส่รอง เราเป็นตัวแยก ตัวแยกแล้วก็มันประทัน รู้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเร่งกันอีก เร่งกันมันยังบ่หลาย ครับผมมันมันลื่นน้ำเนี่ยเลย แต่ว่ามันก็บ่ลื่นแห้งมันนะพอกี่ได้
ไหนต้องเช็คสภาพเครื่องโอ้ หายห่วง
ตกใจว่าพูดถึง เช็คกับเช็คให้ก็เอา
อันนี้เทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ ยางเดือด
กำลังยุบครับ มันมันถูกกว่าท่าน นั่นแหละ อ่านั่นแหละแสดงว่าความคิดโตพอ พอพอเวลามันต้องการแรงอัดสูงมันโดน